สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาแนะนำวิธีการ ทำยังไงไม่ให้เขือมะเขือเปราะเราดำเวลาเราแกงนะคะ วิธีง่ายก็แค่นี้แหละค่ะ เอาเอาถ้วยมาใบหนึ่งแล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำเย็นใส่นะคะ น้ำน้ำพอประมาณนะคะ เนี่ยค่ะพอประมาณ แล้วเราก็เนี่ยค่ะเกลือ ใส่เกลือลงไปหน่อย ใส่เกลือลงไปในในน้ำหน่อยค่ะ เสร็จ เราก็ผ่ามะเขือของเราเนี่ยใส่ลงไปในน้ำนี่ได้เลยค่ะเนี่ยค่ะ อันนี้เราผ่าไปแล้วเนาะเนี่ย ผ่าเสร็จแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำนี่เลยค่ะมะเขือเราจะไม่ดำค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เวลาเราไปใส่แกงใส่อะไรอ่ะมันก็จะไม่ดำถึงเราจะเอามะเขือ ผ่าอย่างนี้แล้วอ่ะหรือว่าเข้าช่องฟรีซเข้าตู้แข็งเอาไว้นะคะมันก็จะไม่แข็งค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เคล็ดลับเคล็ดลับทำยังไงไม่ให้เอ่อมะเขือเปราะมันดำเวลาเราแกงนะคะนี่แหละค่ะเคล็ดลับ
นี่แหละค่ะมาเพื่อนๆมะเขือเปราะที่เราเอ่อล้างเอ่อผ่าแล้วก็ล้างน้ำเกลือเมื่อกี้เนี่ยนะคะเนี่ยค่ะเราล้างสะเด็ดน้ำแล้วสีมันก็ยังจะไม่ยังสวยไม่ดำนะคะเพื่อนๆดูสิ ไม่ดำเลย นี่ค่ะ จากนี้เราก็จะแพ็คใส่ถุงเข้าเข้าตู้แข็งค่ะ เก็บใส่ถุงเข้าตู้แข็งเป็นเป็นเป็นที่ที่ไว้มาแกง ครั้งต่อไปเวลาเลยเผื่อเราอยากทำแกงอะไรอะค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะประมาณนี้แล้วก็เอาไปเข้าตู้แข็ง เนี่ยแหละค่ะเพื่อนๆวิธีเคล็ดลับเคล็ดลับง่ายๆ วิธีการเอ่อ ผ่ามะเขือเปราะทำยังไงไม่ให้มะเขือเปราะมันดำนะคะเวลาเรามาแกงสีสวยสดใส นี่แหละค่ะวิธีการ ผ่ามะเขือเปราะไม่ให้ดำค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามนะคะเพื่อนๆเจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ